วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยผมเพราะว่า ในฐานะที่คนเลี้ยงแมวนะเราอยากเอาสิ่งดีๆให้กับ เรียกเป็นว่าเพื่อนแล้วกันนะเพื่อนหรือว่าบางคนก็อาจจะมองเป็นลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าเขาเป็นเหมือนคนสนิทในครอบครัวแล้วกันอะไรเงี้ยแล้ว การที่เราได้ทำงานกับแบรนด์ที่เขาคำนึงถึงสุขภาพของเขาผมก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยครับ
จริงๆเราเป็นทาสแมวอยู่แล้วด้วย
เป็นเจ้าของแมว เอา
มีกี่ตัวครับ
มี3ตัวครับผมก็เกรย์ครับผมก็เป็นพี่คนใหญ่ที่เป็นแมวจรนะครับผมแล้วก็อาคุมะเป็นเมนคูนนะครับผมแล้วก็โอคามิเป็น American Curl ครับผม
ความน่ารักของเขาที่เราแบบสัมผัสได้มันคือตรงไหนอะไรยังไงครับกับน้องแมว
ก็ เกรย์ก็เขาก็นิสัยคล้ายๆผมเขาก็ไม่ค่อย active เท่าไหร่นะก็จะอยู่ของเขาแต่ว่าพอน้องชวนเล่นมันก็จะเล่นบ้างครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อย active เท่าไหร่แล้วอาคุมะกับโอคามิก็เป็นน้องใหม่ของบ้านเขาก็จะ hyper หน่อยครับผมแล้วก็จะสนมาก แต่ว่าอาคุมะเนี่ยจะมีนิสัยขี้กลัว ครับผมก็เสียงอะไรดังๆในบ้านมันก็จะสะดุ้งอะไรเงี้ยแล้วก็โอคามิก็เป็นเหมือน baby ของบ้านเป็นลูกคนสุดท้องของทุกๆคนอะไรเงี้ย
อยากมีเพิ่มไหมคะ
ตอนนี้ยัง
อย่างนี้
<laughs> ตอนนี้รอไว้ก่อนผมตอนนี้ บ้านไม่รู้จะรับไหวไหม
ถามถึงก่อนหน้านี้อ่ะอาร์ตบอกว่าเขาได้เป็นมีสิทธิ์
ครับ
VIP ที่มาเข้ามาร่วมงานในวันนี้ด้วย
ครับผม จริงๆมันเรื่องตลกมากเลยเพราะว่าคุณแม่ของอาร์ต เขามาเจอบูธของคานิว่าแล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าจะซื้ออาหารแมวเพื่อจะไปบริจาคแล้ว เขาก็เลยบอกว่ามันมีสิทธิ์เขาไม่รู้ว่ามันสิทธิ์อะไรเขาก็เลยเอาชื่ออาร์ตลงไปแล้วก็ดันชนะด้วยครับผม แต่ว่าอาร์ตก็ทักมาบอกว่า เอ๊ะเป็นเรื่องตลกแต่ว่าเดี๋ยวสละสิทธิ์ วันนี้ก็ไม่ได้มาผมแต่ว่าก็อยากขอบคุณคุณแม่อาร์ตมากเลยที่ช่วยสนับสนุนแบรนด์นะผม
นะ
จริงๆเขาก็อยากเป็น VIP เหมือนกันนะเขาบอกว่าเหมือน
อันนี้เขายิ่งกว่า VIP เลยอันนี้ถ้าอยากเจอผมก็ทักมาได้ครับผม
ก็คือปกติก็
ก็
ปกติใช่
เอออย่างวันนี้มาออกงานแบบ เสื้อขายเดี่ยวแฟนคลับก็ยังแบบ ห้างแตกอยู่เหมือนกันเนาะ
อ๋อก็แฟนคลับเขาน่ารักมาตลอดครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนวันนี้นะ
เออ เออ เออ
เห็นว่าเพิ่งเคยมาร้องเพลงต่อหน้าทุกคนตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ครับผม ครั้งแรกที่เคยร้องเป็นงานปิดเรียกว่างานปิดก็ได้ที่คอนที่ Impact ครับอันนั้นคือผมรู้อยู่แล้วว่าเขามาเพื่อมาดูเราเพื่อมาดูผมอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือมันเป็น Public แล้วผมก็มีพี่ๆสื่อด้วยผมตื่นเต้น
เมื่อกี้ที่น้องผิดคือตื่นเต้นใช่ไหม
ยังตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นร้องผิดด้วย
เออแต่ก็เหมือนเขาก็แบบช่วยเสียงกรี๊ดให้กำลังใจเรา
ใช่ผมให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกๆคน รู้ว่าทุกอย่างมันมีการพัฒนาได้ครับผม
แล้วก็เห็นก่อนเห็นหลังเห็นตอนไลฟ์สดอ่ะเห็นบอกว่าจะไป มี spoil งานที่จีนด้วยจะไป
คือมีการวางแผนนะผมแต่ว่าไม่อยากบอกไปมากกว่านี้จริงๆครับผม
จริงๆไปทำอะไร
มี
ไม่อยากไปบอก บอกไม่ได้จริงๆครับผม
บอกเป็นประเภทได้ไหมเป็นแฟนมีตเป็นอะไรหรือเปล่าหรือ
เป็น อะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยไบเบิ้ล
จะเอาร่างกายอาจจะเอาร่างผมไปที่จีน
ละคร
โอ้
ก็อาจจะเป็นแฟนมีตเนาะ
เป็น คิดว่า
ไม่ spoil ดีกว่าครับผม
มันจะแน่ชัดสรุปอะไรได้ประมาณช่วงไหนครับไบเบิ้ลอยากให้แบบฝากติดตามกันอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ ภายในปีนี้ครับผมอาจจะภายในปีนี้พูดได้แค่นี้ครับ
อันนี้ไปคนเดียวหรือแบบไปกับเพื่อน
คือไปทางแก๊ง
อาจจะ <laughs> ภายในปีนี้ผมพูดได้แค่นี้จริงๆครับ
อ่ะล่าสุดงานจะวันที่1จะมีงาน
ครับผม
อ่ะอัปเดตความพร้อมหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
จริงๆผมไม่ต้องพร้อมอะไรมากเลยผมแค่เอาตัวไป
เออ
เชียร์น้องๆครับผม แล้วก็จริงๆอ่ะผมเองก็ตื่นเต้นเพราะว่า น้องๆเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาปรับตัวเท่ากับพวกผม ซึ่งแบบว่าเราได้ผ่านการถ่ายทำซีรีส์มาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือแบบว่าเขา เหมือนต้องจัดโชว์ทันทีเลยเหมือนเพิ่งเข้ามาในวงการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ผมก็ตื่นเต้นอยากเห็นโชว์น้องๆแต่ละคนมากจริงๆ
เตรียมความพร้อมไปดู
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมไปดู
ไปดู
ก็จริงๆเขาเนี่ย แบบว่ามีกระซิบมาบอกด้วยว่าแบบว่ารู้โชว์นะแต่ว่าผมบอกว่าไม่ผมไม่อยากรู้ผมอยากไปดูสดกับทุกคน
จะช่วย อ่ะ แสดงว่าหลายคนจะบอกแต่ก็คือแบบ
หลายคนเขาก็อยากเขาก็เล่า
รอไปดู
แต่บอกว่าไม่อยากใช่
ได้แนะนำอะไรน้อง
ผมก็ แนะนำตอนออกงานนะผมจริงๆเราไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นเพราะน้องเขาก็ยุ่งผมก็มีงานเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เราได้ออกงานด้วยกันผมก็บอกเขาว่า ให้ ถ้าเกิดจะอยู่รอดต้องปรับตัวให้ทันแค่นั้นเองครับผมเพราะว่าเขาต้องเจออะไร เหมือนทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยใช่
ขออนุญาตถามถึงซีรีส์
ซีรีส์ซีรีส์
ๆซีนะเสียพี่อ่ะ
ซีรีส์ครับผม
ถึงไหนแล้วตอนนี้
ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายนะครับผม แล้วเราวางแผนประชุมเรื่องบทมาตลอดครับผม แล้ว จริงๆคือ ประชุมเรื่องของ เอาเป็นแค่นี้ดีกว่าประชุมเรื่องบทครับผม
กำลังประชุมอยู่
ใช่ผมยังประชุมอยู่เพราะว่ามัน เรื่องมันก็ complicate นะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วการที่จะ ก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องเราต้องพร้อมทุกอย่างครับผมก็ เรากำลังดีลกับ detail ของมันอยู่
มันจะเป็นไปตามแผนไหมไบเบิ้ลหรือว่ามันต้องเลื่อนต้องเปลี่ยนอะไรไปพอมันมีการปรับอะไร
เรากำลังปรับแผนให้มันวิ่งไป smooth ครับผมใช่
ปรับเยอะไหม
ปรับ
ปรับเยอะไหมคือผมแค่ได้ยินคร่าวๆแต่ว่า จากที่ เขาเล่ามานะผมคือผมไม่ได้อยู่ในทุก การประชุม ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับผมไม่มากไม่น้อยครับผม
มันจะทบอะไรบ้าง
คิดว่า การหาความเหมาะสมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยากแล้วก็มันต้องบอกว่ามีหลาย ๆ คน feedback ไม่งั้น ถ้าเกิดเราคิดว่าอ่ะอันนี้เหมาะสมแล้ว แต่ว่า ในภาพใหญ่หรือว่าในภาพกว้างอะมันอาจจะดูแบบว่าไม่ make sense เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราต้องเอาหลาย ๆ คนมาให้ความคิดเห็น
ได้มีการเรียน acting เพิ่ม
ตอนนี้ยังครับผมแต่ว่าก็วางคิวไว้แล้วครับผม
แต่ก็ต้องมีการ acting เรียน
อ๋อแน่นอน <laughs> แน่นอนแล้วก็ผมยังเป็นมือใหม่อยู่ครับ ยังเพิ่งผ่านไปแค่ซีรีส์เรื่องแรกก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็น จะพูดได้ว่าเป็นตัวเอกแล้วกันนะเป็น main character นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็ คือก็ต้องมีการเตรียมตัวการเรียนเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน
เรื่องแรกเราประสบความสำเร็จมากเรื่องนี้เรากดดันไหม
กดดันกดดันนะผม จริงๆผมกดดันกับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น อีเวนต์พรีเซนเตอร์อะไรต่างๆถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันท้าทายแต่ว่าเราก็ไม่ได้กดดันจน เราคิดว่าทำไม่ได้แค่บอกว่ากดดันว่าแบบเออมันจะท้าทายแหละ เรารู้ว่าอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณไบเบิ้ลครับมาถ่ายรูป insert หน่อยนะลูก
ได้ครับ
ไม่ต้องขอบคุณเลยค่ะ
มองกลางไปก่อนเลย
จะขอนอนนะคะ ค่ะ
ตรงนี้นะ
พี่นัทฝากไปหน่อยสิ ลูก นะ
มองกล้องสีแดงตรงกลาง
มองกล้องสีแดงตรงกลางกล้องสีแดงไบเบิ้ลมาจ้า รู้จักก่อนนะครับ จอดเดียวส่งกล้องทุกสำนัก เอากล้องต่อไปกล้องต่อไป
ครับตรงนี้หน่อยครับ 1 2 3
อ่ะ ขยับมาตรงนี้